ใครเจอเราคนนั้นโชคดี ณ บัดนี้เราจะนำพาทุกท่านรับฟังเรื่องราวแห่งโอกาสทางธุรกิจเอมสตาร์จากนักธุรกิจเอมสตาร์ผู้ซึ่งใช้เวลาเพียง 37 เดือน กับรายได้มากกว่า 1,200,000 บาทต่อเดือน และได้ส่งมอบโอกาสนี้ให้กับผู้คนนับพันนับหมื่นชีวิต ขอเชิญพบกับผู้ก่อตั้งกลุ่ม Clover Group คุณธเนศ ลีลาพร
สวัสดีครับผมทอมธเนศลีลาพรนะครับก็เพื่อนๆที่กำลังได้ดู VCD แผ่นนี้นะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆคงได้รับการเปิดโอกาสทางธุรกิจจากเพื่อนท่านใดท่านหนึ่งนะครับในกลุ่มโคกุ๊กของผมนะครับแล้วก็เขาก็คงจะฝาก CD แผ่นนี้มาให้กับท่านดูนะครับผมขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยกำลังจะได้รับโชคดีเหมือนที่ตัวผมเองนะครับได้รับโชคดีอันนี้เนี่ยเมื่อประมาณ3ปีที่ผ่านมานะครับปัจจุบันนะครับผมทำธุรกิจเอมซามาเนี่ยประมาณ38เดือนเรื่องราวของผมนะครับเกิดขึ้นจากวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งนะครับที่ผมเองนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่มีความใฝ่ฝันโดยส่วนตัวผมยอมรับนะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่พูดไม่เก่งขี้อายนะครับและผมก็ไม่ชอบธุรกิจเครือข่ายผมเชื่อว่าเพื่อนๆนะครับที่กำลังนั่งดู VCD แผ่นนี้นะอาจจะนั่งดูคนเดียวที่บ้านหรือนั่งดูกับเพื่อนอยู่นะครับผมเชื่อว่าท่านอาจจะเป็นคนหนึ่งนะครับที่เอ้ยจะดูดีหรือเปล่าหรือจะไม่ดูดี จะปิดเตยหรือจะเปิดดูต่อนะครับผมเชื่อว่าอยากให้ทุกท่านนะครับใช้เวลาตรงนี้ประมาณ50นาทีนะครับให้จบเพื่อดูซีดีและฟังเรื่องราวตรงนี้จากผมแล้วก็จากเพื่อนๆอีกหลายๆท่านนะครับในซีดีแผ่นนี้ สิ่งที่ท่านจะได้รับนะครับคือตัวผมเองนะครับผมเองมีความใฝ่ฝันอยากประสบความสำเร็จในชีวิตแต่ผมรู้สึกนะครับว่าการที่ผมนะครับจบปริญญาตรีมาผมเองนะครับเป็นคนอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจบทางด้านคณะบริหารธุรกิจนะครับที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ถ้าผมไม่ได้ทำธุรกิจเอมซานะครับผมยังไม่รู้เลยว่าวันนี้ผมจะทำงานอะไรอยู่และจะมีรายได้เดือนละกี่บาทแต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่าโอกาสที่ผมได้รับเช่นเดียวที่ทุกคนกำลังได้ฟังตอนนี้นะครับผมได้รับมาเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วจากเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยเล่าเรื่องเอมซาให้ผมฟังแล้วเขาก็พาผมนะครับไปเจอคุณธนสิทธิ์พรสิริกุลนันท์ซึ่งตอนนั้นนะครับคุณธนสิทธิ์เนี่ยทำธุรกิจเอมซามานะครับประมาณ13เดือนจากเดือนแรกนะครับเพื่อนผมก็เล่าให้ฟังนะครับว่าคุณธนสิทธิ์นะครับใช้เวลาเดือนแรกทำเอมซาได้รายได้ประมาณ 3,000 บาท แต่เชื่อไหมครับพอผ่านไปทั้งหมดประมาณ13เดือนนะครับจาก 3,000 บาทนะครับกลายเป็น1ล้านบาทได้ซึ่งถามว่าผมเองได้รับคำเชิญชวนให้ไปคุยกับคนที่เขามีรายได้นะครับต่อเดือนนะครับเดือนละ1ล้านบาท คำถามคือทำไมผมถึงยังไม่ลองเปิดโอกาสไปฟังดู พอผมไปฟังกับคุณธนสิทธิ์นะครับผมได้ฟังเรื่องของสินค้าเรื่องของแผนการตลาดนะครับผมรู้สึกว่าธุรกิจเอมซาเนี่ยเป็นโอกาสหนึ่งที่น่าจะนะครับทำให้ชีวิตผมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมากๆเลยผมก็เลยลองสมัครทำเอมซานะครับในวันนั้นนะครับเมื่อวันที่6กุมภาพันธ์ปี50และผมก็ลองซื้อสินค้าของเอมซานะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวนะครับสินค้ากลุ่มไพดี้โฮมกลุ่มบอดี้ซอฟแล้วก็เครื่องสำอางดูแลผิวนะครับกลุ่มแอสนี่นะครับผมลองซื้อสินค้ามาหลายๆตัวทุกคนเชื่อไหมครับว่า คุณธนสิทธิ์บอกผมว่าถ้าเกิดรู้จักใครนะครับที่เป็นภูมิแพ้เป็นไมเกรนปวดประจำเดือนหรือนอนไม่ค่อยหลับ อาการเหล่านี้ครับน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเนี่ยสามารถช่วยให้นะครับอาการดีขึ้นนะครับภายในเวลาไม่นานมากนักนะครับผมเองนึกถึงน้องชายผมเป็นคนแรกเลยน้องชายผมนะครับเขาเป็นภูมิแพ้มามากกว่า7 ปีกินยาต่อเนื่องมาเรื่อยๆพอผมเอาน้ำมันรำข้าวไปให้เขาทานนะครับเชื่อไหมครับว่าเขาใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ3 อาทิตย์ จากที่ตอนเช้าต้องตื่นขึ้นมานะครับแล้วมีอาการจามฟุดฟิตฟุดฟิตตลอดเวลานะครับอาการภูมิแพ้เขาเริ่มดีขึ้น ผมเอาน้ำมันรำข้าวไปให้คุณแม่ผมลองทานดูคุณแม่ผมนะครับจากที่ว่าท่านเองเนี่ยเป็นโรคปลายประสาทมือชาเวลาท่านคุยโทรศัพท์นานๆนะครับมือจะชาไปเลยนะครับผมลองเอาน้ำมันรำข้าวไปให้ทานดูประมาณ1 เดือนท่านบอกอาการชาเนี่ยเริ่มดีขึ้นผมรู้สึกว่าสินค้ามันดีผมเลยลองเข้าประชุมเอาซีดี ของธุรกิจเอ็มตานะครับมาลองศึกษาดู สุดท้ายผมมั่นใจว่าธุรกิจเนี่ยน่าจะเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยมีรายได้อันมหาศาลจากธุรกิจนี้ได้แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็สามารถ เปิดโอกาสให้คนที่ผมรู้สึกดีๆด้วยเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจนี้ได้ผมเลยเริ่มต้นทำธุรกิจเอ็มซานะครับประมาณเดือนมิถุนายนปี 50 ก็จากเดือนแรกที่ผมทำธุรกิจนี้นะครับผมก็มีรายได้จากธุรกิจเอ็มซาเนี่ยเพียงแค่ 6,000 บาท ผมเริ่มธุรกิจเนี่ยที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับแล้วผมก็ทำธุรกิจเนี่ยต่อเนื่องนะครับประมาณเดือนที่10เดือนที่10เนี่ยผมก็มีรายได้จากธุรกิจนี้นะครับประมาณ 50,000 บาทได้นะครับแล้วผมก็ขึ้นมาสร้างธุรกิจต่อที่กรุงเทพ บางคนอาจจะบอกว่า เราเนี่ยรู้จักคนน้อยจะทำได้หรือเปล่าทุกคนเชื่อไหมครับผมมาเริ่มธุรกิจเอ็มตาที่กรุงเทพเนี่ยด้วยการชวนน้องชายผมแล้วก็ชวนเพื่อนๆผมนะประมาณมา 5-6 คนได้ จาก 5-6 คนนี้นะครับผมก็พาเขาเนี่ยเข้าเรียนรู้เข้าประชุมต่อนะครับเชื่อไหมครับว่าจาก 5-6 คนเนี่ยผมก็พาเขานะครับเข้าคอร์สที่ชื่อว่าคอร์ส The Winner ซึ่งผมอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆณวันนี้เลยนะครับว่าคอร์ส The Winner เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่ทำให้เราเนี่ยมีความรู้มีไอเดียในการสร้างธุรกิจนี้ได้นะครับจาก 5-6 คนที่กรุงเทพนะครับใช้เวลาประมาณ 7 เดือน รวมไปทั้งหมด 14 เดือนผมก็มีได้ประมาณ 100,000 บาทได้ 100,000 บาทแรกในธุรกิจนี้ของผมนะครับผมได้มอบเงิน 100,000 บาททั้งหมดนะครับให้คุณแม่ผมนะครับ แล้วผมก็เริ่มมีเพื่อนๆนะครับจากเพื่อนที่หาดใหญ่ ผมมาที่กรุงเทพเพื่อนผมที่กรุงเทพก็ไปมีเพื่อนที่เชียงใหม่ขอนแก่นอุดรโคราชพิษณุโลกนะครับจนมีเครือข่ายมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทั่วประเทศได้นะครับซึ่งพอผมทำธุรกิจนี้ต่อเนื่องนะครับพอเข้าปีที่2นะครับจากรายได้ปีที่1เนี่ย 100,000 บาททำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับปีที่2เนี่ยรายได้ผมนะครับเพิ่มขึ้นมาจาก 100,000 บาทนะครับกลายเป็น 500,000 บาทได้ ผมก็ยังทำธุรกิจต่อเนื่องนะครับเพราะผมรู้สึกว่าจริงๆถามว่าตัวผมอ่ะ ผมมีได้ประมาณ 500,000 บาทมันโอเคไหมมันโอเคมากเลยเรามีวิถีชีวิตที่ดีมากๆเลยแต่คำถามคือวันนี้ผมไปชวนเพื่อนๆผมมาตั้งหลายคนแล้วเพื่อนๆผมหลายๆคนนะครับเขาก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยมีความใฝ่ฝันในธุรกิจนี้เขาชอบธุรกิจนี้แต่เขายังไม่ได้ประสบความสำเร็จผมก็เลย set up ระบบขึ้นมานะครับระบบของกลุ่มผมเนี่ยชื่อว่าระบบ Cover System 745 นะครับผมก็เลยนำพาเพื่อนๆเนี่ยทีละคน2คน3คนจนมีเพื่อนๆกลุ่มใหญ่เนี่ยประสบความสำเร็จตามขึ้นมาและในเดือนที่ผ่านมานะครับผมทำธุรกิจเอ็มตาเนี่ยครบ38 เดือนรายได้ผมเดือนล่าสุดนะครับ 1,227,000 บาทนะครับซึ่งถามว่าปัจจุบันเนี่ยผมทำธุรกิจเอ็มตามาประมาณ38 เดือนผมมีรายได้รวมทั้งหมดนะครับประมาณ13 ล้านบาทได้สิ่งที่ผมได้รับจากธุรกิจนี้นะครับก็คือ นอกจากเรื่องของรายได้นะครับที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะจนปัจจุบันนะครับมากกว่า1,200,000 บาทนะครับเราก็ยังมีโอกาสนะครับที่เราเรียกว่านะครับ Touch Your Dream หรือว่าสัมผัสความฝันนะครับปัจจุบันนะครับผมเองก็สามารถนะครับซื้อรถยนต์ที่ผมปรารถนามาตั้งแต่ผมเป็นนักศึกษาปีที่ 1 ก็คือรถ BMW นะครับเป็นรถสปอร์ตนะครับรุ่น Z4 นะครับซึ่งมูลค่าเนี่ยมากกว่า4,600,000 บาท ผมก็สามารถซื้อรถคันนี้มาเป็นของตัวเองได้ด้วยเงินจากเอ็มซาทั้งสิ้นนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีโอกาสนะครับเดินทางต่างไปเที่ยวต่างประเทศนะครับก็ที่แรกที่เอ็มซาพาไปนะครับก็คือที่ประเทศสิงคโปร์นะครับเมื่อเดือนกันยายนนะครับปี 51 จากสิงคโปร์นะครับทริปต่อมาที่เอ็มซาพาไปนะครับก็คือพาไปที่ฮ่องกงนะครับจากฮ่องกงนะครับก็มีโอกาสได้เดินทางไปที่ญี่ปุ่นนะครับตอนที่ไปที่ญี่ปุ่นนะครับเอ็มซาก็มีโอกาสได้พาไปดูสาขาของเอ็มซาเน็ตเวิร์กที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งลองคิดดูนะครับว่าปัจจุบันนะครับเอ็มซาเน็ตเวิร์กเป็นธุรกิจเครือข่ายนะครับของคนไทยนะครับบริษัทแรกและก็บริษัทเดียวนะครับที่สามารถเปิดดำเนินธุรกิจนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นได้ ลองคิดดูสิครับว่าถ้าเกิดสินค้าของเอ็มซาเนี่ยไม่ดีจริงนะครับจะสามารถนำน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวนะครับส่งออกไปจำหน่ายที่ประเทศญี่ปุ่นได้อย่างไรนะครับสามารถผ่านอย.ญี่ปุ่นได้ด้วย จากญี่ปุ่นนะครับอีกไม่กี่เดือนนะครับเอ็มซาก็เชิญผมนะครับไปที่เกาะบาหลีนะครับประเทศอินโดนีเซียได้ต่อนะครับตรงนี้ผมก็เริ่มพาเพื่อนๆในกลุ่มนะครับไปเที่ยวที่ต่างประเทศได้มากขึ้น จากบาหลีนะครับต้นปี 53 นะครับเอ็มซาก็พาไปเที่ยวที่เกาหลีใต้ มีโอกาสนะครับได้ไปสัมผัสหิมะไปเล่นสกีนะครับที่สกีรีสอร์ทที่ประเทศเกาหลีใต้ได้นะครับจากเกาหลีใต้นะครับอีกไม่กี่เดือนนะครับเอ็มซาก็พาไปเที่ยวที่เมืองปักกิ่งนะครับประเทศจีน ตรงนี้นะครับผมสามารถพาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายนะครับไปเป็นครอบครัวนะไปเที่ยวที่เมืองจีน ไปดูสิ่งมหัศจรรย์ของโลกก็คือที่กำแพงเมืองจีน กลับจากเมืองจีนไม่นานนะครับเอ็มซาก็ยังเชิญผมนะครับไปเที่ยวที่ประเทศอิตาลีนะครับไปที่เมืองมิลาน ไปที่เมืองเวนิสนะครับไปที่เมืองเวโรนานะครับมีโอกาสได้ไปดูนะครับรูปปั้นของจูเลียสนะครับมีโอกาสได้ไปดูนะครับที่เมืองเวนิสที่เป็นเมืองที่สวยมากๆของโลกนะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับไปต่อกันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับไปนั่งรถไฟนะครับสายกาเซียเอ็กเพรสนะครับไปขึ้นเทือกเขาทิลิสนะครับที่สวยงามมากๆเลย ซึ่งประเทศสวิตเซอร์แลนด์นี่ครับเป็นประเทศในฝันที่ผมเชื่อว่านะครับทุกๆคนเนี่ยอยากที่จะไปสัมผัสแน่นอนอยู่แล้วนะครับทุกๆทริปนี้นะครับเอ็มซารับรองผมนะครับในฐานะธุรกิจเอ็มซาระดับ Diamond Star นะครับด้วยชั้น Business Class หมดเลย กลับจากสวิตเซอร์แลนด์ไม่ทันไรนะครับผมก็มีโอกาสทำตามความฝันของตัวเองนะครับคือเรียกว่าใช้เงินสดของตัวเองนี่นะครับมูลค่ามากกว่า 320,000 บาทนะครับซื้อความฝันของตัวเองก็คือผมนะครับได้มีโอกาสซื้อทัวร์นะครับไปชมฟุตบอลโลกรอบชิงชนะเลิศนะครับที่ประเทศแอฟริกาใต้ได้นะครับซึ่งถามว่านะครับผมเองเป็นคนชอบดูฟุตบอลอยู่แล้ว 4 ปีมี 1 ครั้งนะครับคนทั่วโลกนะครับมากกว่าหลายร้อยล้านคนนะครับก็นั่งดูฟุตบอลโลกอยู่นะครับที่บ้านตัวเองที่ทีวีตัวเองที่ประเทศตัวเองครับแต่ผมเป็นแค่1ใน 94,000 คนนะครับและเป็นคนไทยนะครับประมาณไม่ถึง 200 คนนะครับที่มีโอกาสได้เดินทางไปดูฟุตบอลโลกในสนามจริงๆเลยนะครับผมก็มีภาพเนี่ยให้ดูนะครับเป็นบรรยากาศสนามนะครับอยากให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตนี้นะครับเราสามารถทำตามความฝันได้นะครับด้วยธุรกิจที่ชื่อว่า M Star Network ทุกคนลองคิดดูสิครับว่า เอ็มซาเนี่ยเปิดปีแรกนะครับยอดขายประมาณเพียงแค่ 5-60 ล้านบาท ปีที่2นะครับยอดขายประมาณ100กว่าล้านบาท ปีที่3นะครับเพิ่มขึ้นเป็นเกือบ400 ล้านบาทนะครับและปีที่4นะครับมากขึ้นถึงประมาณเกือบ2,000 ล้านบาทนะครับซึ่งถามว่าบางคนรู้สึกว่าเอ็มซาเป็นธุรกิจของคนไทยจะมั่นคงหรือเปล่า เปิดมาแค่4 ปีจะมั่นคงจริงหรือเปล่า ตรงนี้นะครับขณะที่ผมกำลังพูดให้ทุกคนฟังอยู่นะครับผมเนี่ยกำลังอยู่ที่สำนักงานใหญ่แห่งใหม่นะของ M Star Network ซึ่งเปิดใช้นะครับดำเนินการวันที่ 4 สิงหาคม ก็คือเดือนนี้นี่เองนะครับเดือนสิงหาคม ทุกคนลองดูสำนักงานตรงนี้สิครับลงทุนสร้างเนี่ยผมว่ามูลค่ามากกว่า100 ล้านบาท เรามีสำนักงานนะครับมีที่ซื้อสินค้า เรามีสถานที่นะครับโอ่โถงสวยงาม ให้เพื่อนๆนักธุรกิจเนี่ยสามารถพาเพื่อนๆใหม่นะครับมาเยี่ยมชมสำนักงานแห่งนี้ได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย M Star Network นะครับเรามีสาขานะครับในการกระจายสินค้าเนี่ยมากถึงเกือบ40 สาขาทั่วประเทศไทย แล้วก็กำลังทยอยเปิดเพิ่มขึ้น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 